mình chay quá đi quá đi thăm non biên chân đưa thăm non ra tay ra tay ờ à chặt bay. bên trong ba thăm non hoàng lao tay hoa nó bước mà hát ma, tay đi nói kênh đầu giờ này

จังหวะทำนองเล่าไต่ภกคินนำครับส้มเนาะเป็นกำลนงใจให้น้ำนเดียเซ็งก็ดีหน่อยฮาไพ่ฝักนาเป็นมือกล้องหรือว่าเป็นมือกล้องอันดับหนึ่งของประเทศไทเราเขาก็ได้เนาะแล้วก็ไพ่ฝักนา còn gì nhăng tát chín với này, họ Phước đang thực là ta hông, chúng khâm, quan bàn นอ้องถือว่ามีความสามารถเนาะพัฒนาเจ้าหน้าไอ้ยจะโตตีก็ได้บาทหนึ่งสุดหนึ่งอาลั่นกล้ wow องนะส่วนแค่ตีไปได้เขาบ้าสามนี่จะเจ้าได้เสลี่ยตีบ่เนี่ยนี่สมืติได้เขาบ้าสานเนี่ยตีคของห้องเปล่า โอเควุ้วเทบราเน้ะมันใจมันใจอาตีได้โต ขาดกันหน่อยหนึ่งมวยังคิดเป็นคู่เนี่ยกล่องนี่ดิ เขวาวัดษ้าดีมันเจ้าได้เสด็ตีเนี่ยตอนในด้านข่องเปลียนกัน Нему. สังกดีวัดโคกกรรอที่กองแข่งเก่งเด้อวัดใดมีสังกดีกะถ่าระสั้นได้เนาะให้ตีแข่งกันเด้ออสังกดีอายุสิบสองป,ปีสิบสามปีมาตีแข่งกันเด้อ จวหน่อยยังตีกล่องมันเป็นอยู่สชกดีตีเป็นแบบพอว่าอยู่วัดแต่หน่อยนะ